ณรงค์พลmotor ดัดโช้ค-แผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ วันนี้มีโช้ค-แผงคอ ของรถ wave110i led นะครับ ตัวนี้ก็ เป็นมานิดหน่อยครับ ไม่ยากสักเท่าไหร่ เดี๋ยว เรามาลองดูกันครับ ขั้นตอนแรกผม เห็นว่ามันโก่งขึ้นนะ ก็เดี๋ยวจะกดให้มัน ลงไปให้มันเสมอหน่อย ระวังตำแหน่งกดด้วยนะครับ ถ้า ตำแหน่งที่เราวางเหล็กกด ตำแหน่งมันโดนน็อตล็อกโช้ค ต้องหา ไม้หรือซุปเปอร์ลีนหรือ ยางมารองด้วยนะครับ ไม่งั้นแล้วเดี๋ยวน็อตมันจะ ไม่สวยครับมันจะมี ร่องรอย แห่งการต่อสู้ ตำแหน่งจุดรองและจุดกด เราต้องคอยเลื่อนหาเอาหน้างานนะครับ ถ้าว่ามัน ไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการให้มันเป็น เราก็ต้องเลื่อนหาครับ อย่างนั้นถ้ามันจะ ไม่ได้อะ มันจะใช้ไม่ได้มันจะ ไม่เป็นไปอย่างที่เราจะต้องการให้มันเป็นอ่ะ เนี่ยครับผมเลื่อนหามา3ตำแหน่งแล้ว ก็ค่อยๆเลื่อนหาไปครับ เดี๋ยว พอมันได้ที่อ่ะพอมันจะถึงตำแหน่งของมันอ่ะ เราดูด้วยสายตาเราจะรู้ทันทีเลยว่าอ้อ มันไม่ค้านสายตาเนาะ อย่างนั้นมัน ชิ้นงานมันดูค้านสายตายังไงไม่รู้ เหมือนกับตอนมาที่เรายังไม่ได้ดัดอ่ะ ชิ้นงานก็ค้านสายตาเราเหมือนกัน ตอนที่เราดัดเหมือนกันอย่าให้มันค้านสายตานะครับ อันนี้วัดแนวแกนโช้ค-แผงคอนะครับ เมื่อมัน พอดูได้แล้วเดี๋ยวเรา มาวัดดูสิเอาลงวัดดู ว่า อะไรมันได้อะไรมันไม่ได้อะไรมันใกล้เคียง วัดแล้วไม่แน่ใจยังไงวัดซ้ำได้นะครับ วัดฉากแล้วเอาเวอร์เนียเช็ค มันไม่ได้อาจจะต้องเอาฉากมาวัดอีกหนึ่งรอบครับ เช็คแล้วเช็คซ้ำนะครับ บางทีผมวัดหลายรอบมากอะ คืองานมันใกล้เคียงมากนิดเดียวอะมันมิลหนึ่งเนี้ย มันห่าง ข้างกับครึ่งมิลหรือหกข้างกับครึ่งมิลเนี้ยโอ้โห หรือบางทีข้างหนึ่งได้ข้างหนึ่งไม่ได้เนี้ย ข้างหนึ่งได้เป๊ะเลยอีกข้างหนึ่งครึ่งมิลเนี้ย ต้องวัดแล้ววัดอีกวัดอีกวัดแล้วข้างไหนกันแน่นะที่มันหุบข้างไหนแน่ที่มันได้ เนี่ยครับกว่าจะได้วัดกว่าจะได้ดัดอะ ถ้าอันที่เป็นเยอะไม่ใช่ปัญหา แต่อันที่มันเป็นนิดเดียวอะมันใกล้จะได้แล้วทีมัน มิลนึงหรือครึ่งมิลเงี้ยโอ้โห ฝั่งไหนเนาะที่จับทาง มันบางทีมันได้แล้วฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งมันไม่ได้อะไรเงี้ย หรือบางทีอีกฝั่งหนึ่งหุบเข้าอีกฝั่งหุบออก ต้องวัดให้ได้ครับวัดแล้ววัดอีกครับ โดยใช้เวอร์เนียร์ recheck ครับ เช็คดูครับตรงไหนไม่ได้ ไม่ได้ก็ดัดเพิ่มครับ งานมันนิดเดียวจริงอ่ะ แต่ปล่อยงานไปก็ไม่ได้ใส่บูทไม่ได้ เดี๋ยวเมื่อแนวแกนโช้คแผงคอระนาบ ฉากของโช้คมันได้แล้ว เดี๋ยวเรามาดัดฉากของแผงคอกันครับ เช็คก่อนก็ดีครับเพื่อความแน่ใจ บางทีเช็คไว้แล้วแต่ลืม ไม่รู้ฝั่งไหนฝั่งไหนถ้างานเป็นนิดเดียว มิล2 มิลครึ่งมิล2 มิลเนี้ย ดูไม่รู้ครับ ไม่ต้องเยอะเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวต้องมาดัดกลับอีก ดัดตรงไหนก็เช็คตรงนั้นครับดัดแกนเป็นคอเช็คแกนเป็นคอครับผม ยังไม่ได้ครับ นานๆจะฟุกได้สักทีแบบทีเดียวผ่าน โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยว รีเช็คส่วนที่เหลือนิดนึงครับ ฉากของโช้ค ทั้งซ้ายทั้งขวา เวอร์เนียร์ ระนาบ โอเคครับ เรียบร้อยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ